ทำไร่ทำสวนทุกครั้ง ปัญหาที่เกิดนะครับ คือ มีหนาม ที่คอยจะตำเท้าเรา แต่ Marco Rocco รองเท้าบูทสั้น ของเรากันหนามได้ครับดูหนาม ยาวขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถทิ่มไปในเนื้อได้เพราะเนื่องด้วย พื้นเขาหนามาก มีประโยชน์กันเท้าเราได้ดีจากหนาม ดังนั้น รีบตำไปใช้ด่วนในตะกร้าของดี ปกป้องเท้าเรา จากหนามที่ คอยทิ่มตำเท้าเรา ขนาดนี้ยังไม่สามารถเข้ามาระคายผิวเท้าเราได้ เนื่องจาก Marco Rocco พื้นผิวหนา แต่นุ่ม น่าใช้ สวมใส่ก็ ง่ายครับผมสวมใส่ก็ง่ายสะดวกสบาย ตำไปใช้เลย Marco Rocco หนานุ่มปกป้องเท้าอย่างดีในตะกร้ารีบตำด่วน